เว้านำตัว ล้างปลาดุก
อันนี้หั่นมะเขือเด้อจ้ะ แช่น้ำเกลือพร้อมมันสิดำ
ต้องหั่นแช่น้ำเกลือ
หอมหั่นไว้แล้ว ถ่ายบ่ทัน จ้า ต่อไปตำเครื่อง มีหมากเผ็ด กระเทียม ตะไคร้ หอมแดง อ้าว แหลกแล้วจ้ะ ไปเอาน้ำมาแล้ว ถ้าน้ำเดือดด้วยจ้ะ น้ำเดือดจะเอาเครื่องลง นี่ น้ำเดือดแล้วเอาหมากเผ็ดลงจ้ะ เครื่องที่ตำไว้จ้ะ ต่อไปก็สิเอาปลาดุกลงด้วยจ้ะ ปลาดุก
บอกเพิ่นนำว่าแกงแบบบ้านๆ
นี่จ้า เอาลงแล้วเด้อจ้ะ ทั้งปลาดุก ทั้งไข่ปลา ถ้าให้ปลาดุกสุกจ้ะบัดนี้ ถ้าให้ปลาดุกสุกจ้า
จ้า
คันมันบ่สุกแล้วมันสิคาว จ้าปลาดุกสุกแล้ว ต่อไปก็สิปรุงแล้วจ้ะ ใส่หยังบัดนี้แม่
แดก
ปลาแดกเด้อจ้ะ ปลาแดก หรือว่าปลาร้า
ปลาร้า ปลาร้าปลาร้าจอมพลนี่อร่อยโอ้โห
หลายโพด
เดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ เอาคืนก่อนเดี๋ยวจะเค็มนะคะ
หอมเลยจ้ะ
หอมหอมหอม ล่าสุดเด็ด
ต่อไปก็
ชูรสน้อย
ชูรส จักหน่อย
ด้วยน้ำปลาหน่อยๆ
น้ำปลา มักหลายก็ใส่หลาย น้ำตาลจ้ะบัดนี้
น้ำตาลจักหน่อยเด้อเพื่อ
คนกินมักหวานจ้ะ
กลมกล่อม หวาน มันนี่ก็ตามด้วย
บัดนี้ก็ มะเขือจ้ะมะเขือเปราะ
เขือลงเลยมะเขือลงเลย แบบบ้านๆเรา
คนบัดนี้จ้ะ
คน
อ้าวบ่คนติ
อย่างนี้ อีกสักพักหนึ่ง
จ้า ถ้าอีกจักหน้อยเด้อจ้ะให้มะเขือสุก นี่ มะเขือสุกแล้วจ้ะต่อไปก็เอาต้นหอมกับ ผักอีตู่ลงจ้ะ
ใบมึงรัก
ใบแมงลัก คนไทยฮ้องใบแมงลัก คนลาวฮ้องผักอีตู่
เป็นอันเสร็จสิ้น
ถ้าปรุงลงจากเตาจ้ะบัดนี้ หอมขนาดเลยจ้ะ
เป็นอัน กับข้าวเย็นเป็นอันเสร็จสิ้น หอมมาก
เขาฮ้องแกงหยังนี่แม่
หอมแกง ลาว
แกงลาว
แกงส้ม
ปลาดุก
แกงส้มลาว ส้มลาวนี่ใส่ปลาดุกไข่ปลาดุก
ใส่ปลาดุก ใส่ไข่นำ
ไข่ปลาดุกพี่เพเพ
เฮ้ย
โอ้โห ผุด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 มาเด้อมาเด้อกินข้าวแดงน้ำกันเด้อ
ตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่จ้ะแล้วเราจะปรุงลงแล้วจ้ะ นี่ไข่ ใหญ่ๆเลย จ้ะแล้วแล้ว